อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้นะครับในช่วงของการรายงานการทำงานของคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครสู่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับในรอบเดือนที่ผ่านมานะครับก็มีการประชุมของคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับ ส่วนแรกนะครับเป็นข่าวข่าวความเคลื่อนไหวในส่วนที่หนึ่งก็คือเมื่อวันที่สิบเอ็ดนะครับคือ สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็คือวันนี้ท่านผู้ชมครับ มีการประชุมคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครการประชุม ของคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครจะประชุมในวันอังคารที่สองของเดือนเป็นประจำนะครับก็มีวาระที่สำคัญที่เข้าสู่การประชุมโดยในวันการประชุมในวันดังกล่าวนะครับก็มีท่านอาจารย์สมัยเจริญช่างประธานคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครเข้าร่วมการประชุมด้วยท่านอิหม่ามอะหมัดขามเทศทองรองประธานคนที่หนึ่งนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิสุทธิ์ละวิถีรองประธานนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอับดุลลอฮ์สุขและอิหม่ามประสบผู้สำลีรองประธานทั้งสี่ท่านเข้าร่วมการประชุมและมีคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครเข้าร่วมการประชุมนะครับขาดเพียงสี่ท่านเนื่องจากเดินทางไปสู่พิธีฮัจญ์ประกอบไปด้วยท่านอาจารย์ทวิตอริกิจโกศลท่านอิหม่ามมุสตอฟาองอาจท่านอิหม่ามนิรันดร์เอี่ยมฤทธิ์และท่านอาจารย์บุญล้อมศาสตร์และนะครับก็เดินทางไปสู่พิธีฮัจญ์นะครับในการประชุมเมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับก็มีการประชุมพิจารณารับรองผลการคัดเลือก และอนุมัติการแต่งตั้งคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดหลายมัสยิดด้วยกันนะครับแล้วก็พิจารณา รับรองการตรวจผลิตภัณฑ์ฮาลาลที่ขอรับรองฮาลาลและอนุมัติการรับรองฮาลาลพิจารณาเรื่องการจัดงานเทิดไท้องค์ราชันงานชุมนุมมุสลิมกรุงเทพมหานครและทดสอบกอรีซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด ของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในความคืบหน้านะครับในเดือนหน้าคงจะเรียนเพิ่มเติมของการจัดกิจกรรมดังกล่าวเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีนามของพระสงฆ์นิกรชาวไทยมุสลิมนะครับในวันดังกล่าวนะครับรวมทั้งการทดสอบกอรีกรุงเทพมหานครเพื่อคัดเลือกเป็นผู้แทนกรุงเทพมหานครเข้าสู่การทดสอบในงานวันกลางต่อไปนะครับซึ่งงานเทิดไท้องค์ราชันงานวันชุมนุมมุสลิมกรุงเทพมหานครและทดสอบกอรีนั้นจัดสองวันคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดที่ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติที่คลองเก้าก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องได้ร่วมเป็นเกียรติด้วยนะครับและในงานนี้ได้รับเกียรติจากท่านพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีให้เกียรติเป็นประธานพิธีในช่วงของพิธีเปิดงานด้วยโดยมีท่านจุฬาราชมนตรีนะครับเป็นผู้กล่าวถวายพระพรชัยมงคลนะครับก็เป็นงานที่มีความสำคัญงานหนึ่งของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ไปงานเทิดไท้องค์ราชันวันชุนมุสลิมกรุงเทพมหานครและทดสอบเกาหลีกรุงเทพมหานครก็เป็นส่วนแรกที่ขออนุญาตได้นำเสนอสู่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับกับข่าวคราวและความเคลื่อนไหวที่มีอยู่พร้อมกับภาพที่ปรากฏอยู่ที่จอก็จะเป็นคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครในแต่ละฝ่ายที่ร่วมการประชุมปรึกษาหารือกันนะครับในส่วนที่เป็นการประชุมในรอบเดือนนะครับของคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมอีกส่วนหนึ่งก็คือฝ่ายกองทุนซะกาตและสวัสดิการสังคมเนี่ยก็เปลี่ยน คณะแต่งตั้งคณะอนุกรรมการนะครับทำหน้าที่ในการในฝ่ายกองทุนซะกาตและสวัสดิการสังคมเนี่ยนะครับขออนุญาตได้เรียนถึงคณะกรรมการและก็ที่ปรึกษาดังต่อไปนี้โดยมีท่านอาจารย์สมัยเจริญช่างเป็นที่ปรึกษาอาจารย์ทวิตอริยกิจโกศลนะครับที่ปรึกษาคุณสราวุฒิศรีวรรณยศที่ปรึกษามีฮัจญีวิบูลย์มุกตารีเป็นประธาน อนุกรรมการอิหม่ามอะหมัดขามเทศทองรองประธานอนุกรรมการดรนฤทธิ์อมีเซน รองประธานอนุกรรมการนับอิหม่ามเสน่ห์ลังเดงอนุกรรมการ คุณนาอีมจุนธิระอนุกรรมการอิหม่ามกฤษดาศรีผลอนุกรรมการอิหม่ามสง่านาคชมอนุกรรมการคุณกิติผู้มาลีนะครับอนุกรรมการคุณสุพจน์เครือนาคพันธ์อนุกรรมการคุณสุกรีท้วมปฐมอนุกรรมการผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรลัดดาหวังภาสิทธิ์อนุกรรมการนะครับพระอาจารย์ลัดดาขำวิไลอนุกรรมการคุณอรยาวารีรัตน์อนุกรรมการนะครับคุณวริสาสมานสมานรักนะครับอนุกรรมการคุณปิยนาถวังภักดีอนุกรรมการคุณอนุสรณ์องค์อาจเลขานุการและคุณสันมานดาราฉายเป็นผู้ช่วยเลขานุการเลขานุการนะครับขณะเดียวกันที่ประชุมก็มีการอนุมัตินะครับเพิ่มเติมอีกสี่ท่านเพื่อร่วมทำหน้าที่เป็นฝ่ายกองทุนซะกาตและสวัสดิการสังคมประกอบด้วยท่านสุกเกษมโยธาสมุทรซึ่งท่าน เป็นผู้อาวุโสคนหนึ่งนะครับแล้วก็อดีตท่านเป็น ทูตนะครับของทุกกรุงเรดดาเจดดานะครับประเทศซาอุดิอาระเบียท่านที่สองนะครับคุณวสุเซมสมนะครับอันนี้เป็นนักธุรกิจของมุสลิมนะครับและคุณสถิตมีสันฐานนะครับคุณจรัญซันอาลีอีกสี่ท่านเป็นอนุกรรมการฝ่ายกองทุนซะกาตและสวัสดิการสังคมก็ขออนุญาตได้เรียนทำความเข้าใจกับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและขณะเดียวกันก็เรียนว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นการทำงานของคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครก็ขับเคลื่อนหลายส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งการประชุมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการรับรองมัสยิดที่มีการคัดเลือกคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดนะครับและอีกส่วนสำคัญก็คือย้อนกลับไปในเดือนมิถุนายนวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนก็มีการ มีการอบรมปฐมนิเทศคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดที่รับการคัดเลือกใหม่ซึ่งเป็นโครงการและนโยบายของคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครเพื่อกระชับความใกล้ชิดในการทำงานเพื่อขับเคลื่อนการทำงานของมุสลิมในกรุงเทพมหานครสู่เป้าหมายที่สำคัญนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยในวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมาก็นะครับก็มีการตรวจประเมินโดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับมาตรวจประเมินสำนักงานของคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นสำนักงานขนาดใหญ่นะครับเพื่อเข้าสู่การรับรางวัลต่อไปนะครับใน ปีถัดไปนะครับก็ขออนุญาตได้เรียนว่านี่คือสิ่งที่เป็นการทำงานแล้วไม่ได้นิ่งเฉยนะครับต้องมีการถูกประเมินจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้มีมาตรฐานในการทำงานเพื่อสังคมนะครับภายใต้สโลแกนของคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครก็คือศรัทธาอุดมการณ์ทำงานเพื่ออัลลอฮ์คือเป้าหมายในการทำงานของเราเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็มีข่าวที่จะได้เพิ่มเติมกับพี่น้องว่ามีการคัดเลือกคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดในเดือนมิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีหลายมัสยิดนะครับซึ่งเป็นการคัดเลือกคณะกรรมการนะครับของ มัสยิดนั้นๆที่หมดวาระลงนะครับในวันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายนนี้นะครับก็จะมีการคัดเลือกที่มัสยิดนุรอิสลามวังใหญ่นะครับมีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอับดุลละฮ์ หนุ่มสุขอิหม่ามชาเตียนดาริสและท่านดรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอดิศักดิ์นุชมีนะครับเป็นกรรมการในการคัดเลือกครับศุกร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับก็มีการคัดเลือกที่ มัสยิดซอลาฮุดดีนหรือว่าคูเขียวหวานเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครมีท่านอิหม่ามพิสิทธิ์อรุณภูทรัพย์เป็นประธานในการคัดเลือกมีนายมนัสป้อมขุนพรหมและอิหม่ามมวลเสน่หาเป็นกรรมการในการคัดเลือกนะครับ ส่วนวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ที่มัสยิดนูรุดดีนบ้านเกาะคลอง สิบสาม เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครครับมีท่านอิหม่ามอะหมัดขามเทศทองเป็นกรรมการในการคัดเลือกดรไพศาลเต็งฮิรันและจันกเกษมมั่นคงนะครับเป็นกรรมการในการคัดเลือก วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มัสยิดดารุนนาอิมเขตทุ่งคุก็มีการคัดเลือกคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดโดยมีท่านอิหม่ามอะหมัดขามเทศทองนะครับเป็นประธานในการคัดเลือกผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิสุทธิ์เลาะวิถีนะครับและนายพิสิทธิ์หรืออิหม่ามพิสิทธิ์อรุณภูทรัพย์เป็นกรรมการในการคัดเลือกอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็มีการคัดเลือกที่มัสยิดนูรุอิสลามบ้านป่าเขตสวนหลวงโดยมีท่านอิหม่ามอะหมัดขามเทศทองดรไพศาลเต็งฮิรันและอาจารย์กเกษมมั่นคงนะครับศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่มัสยิดนูรุลลอฮ์ลำโคเขตหนองจอกนะครับกรุงเทพมหานครก็มีท่านอิหม่ามอะหมัดขามเทศทอง ดรไพศาลเต็งฮิรันและอาจารย์เกษมมั่นคงเป็นกรรมการในการคัดเลือกนะครับในมัสยิดดังกล่าวซึ่งจะเห็นว่าในช่วงนี้ท่านอิหม่ามอะหมัดขามเทศทองนะครับก็มีโปรแกรมในการคัดเลือกเยอะต้องเรียนท่านผู้ชมว่าเดี๋ยวจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมีชุดที่ไปคัดเลือกโดยการนำท่านอิหม่ามอะหมัดขามเทศทองเนี่ยหลายหลายชุดเนื่องจากว่าเป็นช่วงเวลาพอดีซึ่งมีการแบ่งโซนมัสยิดให้กับคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มัสยิดเนี่ยแบ่งคละกันไปในการทำงานซึ่งมันพอดีในการที่ตรงกับการคัดเลือกก็ต้องไปทำหน้าที่ในส่วนดังกล่าวเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามการทำงานของคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครครับนี่ก็คือเรื่องราวที่สำคัญที่ขออนุญาตได้เรียนกับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมการรายงานข่าวของคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครนะครับหลังจากที่มีการประชุมผ่านพ้นไปแล้วเราก็จะนำเรื่องราวของการประชุมนั้นมาร้อยเรียงกับพี่น้องท่านผู้ชมต่อไปและเรื่องหนึ่งที่น่าสนที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือขณะนี้ก็มีการเตรียม ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการในการก่อสร้างสำนักงานของคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครนะครับในโอกาสต่อไปนี้จะได้ร้อยเรียงนะครับนำความเคลื่อนไหวในส่วนดังกล่าวนี้เพื่อนำมาสู่ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมความเคลื่อนไหวในการทำงานของคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับขอความกรุณาได้กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับเพื่อให้สิ่งที่เป็นเนื้องานของการแถลงข่าวการประชุมของคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครนั้นสู่สาธารณชนต่อไปเพื่อบอกกล่าวสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในสังคมของพวกเราครับอินชาอัลลอฮ์นะครับพบกันใหม่นะครับในเดือนถัดไปซึ่งจะเป็นการแถลงข่าวอย่างนี้หลังจากที่มีการประชุมผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดประทานให้เราทุกคนมั่นคงกับความดีงามและก็มีหัวใจที่มั่นคงนะครับศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดำเนินชีวิตตามกรอบครรลองของพระองค์อย่างเคร่งครัดต่อเนื่องกับความเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดไปนะครับขอให้ทุกท่านได้รับความสุขโดยทั่วกันครับในนามของคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครขอบคุณท่านผู้ชมครับศรัทธาอุดมการณ์ทำงานเพื่ออัลลอฮ์คือสโลแกนที่สำคัญของเป้าหมายในการทำงานของคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครครับวะบิลลาฮิตตาฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์